เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บ มะม่วงหนึบกับชาเข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ ได้ลูกสุกๆมาแล้วนะคะ หนึ่งตะกร้า ล้นตะกร้าเลยค่ะ แต่ว่าตอนตัดก็เนาะ โดนหนามไปหลายครั้งเหมือนกัน เจ็บๆ หนามมันเยอะ หนามแหลมมากค่ะ ตัดก็ต้องโดนบ้างแหละเนาะ ตอนนี้
หอมมากชายอดน้ำค้าง
เหลือแต่ลูกแดงๆเนาะ เหลือแต่ลูกแดงๆ แดงเข้มตัดหมดแล้ว อันนี้ทำน้ำปลาหวานได้ค่ะ ถ้าลักษณะนี้นะ เปรี้ยว
ชาอันนี้เข้มข้นมากค่ะ
ปีนี้ออกมาดกมากค่ะ ลูกก็เลยเล็กหน่อย
เข้มข้นมากกว่า
ไม่โตเหมือนปีที่แล้ว
เอ่อชากุหลาบพันปี
ปีที่แล้วนี่ไม่ค่อยดก ลูกก็เลยใหญ่เป็นพิเศษ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแขวนที่ประตูแล้วล่ะ สวยไหม เติมดอกไม้เติมโบเข้าไป อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ โอ้ ดูดูลมซะก่อน ฝนปลอยมาเล็กๆแต่ลมแรงมากค่ะ ฝนเริ่มปลอยเยอะ ฝนมาเยอะแล้ว แต่ลมแรงมากๆเลยอ่ะ ดูต้นลำดวนซะก่อน ต้นลำดวนข้างบ้านน่ะ โอ้ยังกับพายุเข้าเลย ต้นลำดวนต้นนี้ปลูกไว้บังแดดทิศตะวันตกนะคะ อยู่ข้างห้องนอนยายเพชรเองแหละ โหลมแรงจัง อือหือ อืม แรงมากๆเลยค่ะ ฝนหนักขึ้นแล้วนะคะ ลมยังแรงอยู่ ดูต้นโมกเนี่ยลู่ลมไปฝั่งนึงละ อันนี้เป็นโมกซ้อนนะคะ ปลูกไว้นานมาก เป็นสิบสิบปีแล้วล่ะ ไม่ต่ำจากยี่สิบกว่าปี คอยตัดแต่งอยู่เรื่อยอะค่ะ ฝนมาเยอะแล้วค่ะ เริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ยืนอยู่ใต้ชายคานี่ ฝนกระเซ็นมาโดน มาแต่ฝนนะจ๊ะ ลมน้อยๆหน่อย ลำดวนเนี่ย อายุประมาณสามสิบปีนะคะ ปลูกเป็นต้นแรกของบ้านเลย มาซื้อต้นไม้ค่ะ เจอย่านดาโอะ กำลังออกเป็นสีทอง ที่ร้านขายต้นไม้เนี่ย สวยมาก จ้า สวยจริงๆ วันนี้จะทำต้มแซ่บ อ่า ซี่โครงหมูนะคะ เป็นซี่โครงหมูอ่อน ทีนี้ก็ตั้งน้ำใส่ อ่า พวกเครื่องต้มยำอะค่ะ ไว้นะคะ แล้วก็พอเดือด ก็จะเอา ซี่โครงหมูอ่อนใส่ลงไปนะคะ ในนี้มีคนอร์หนึ่งก้อนแล้วนะคะ ปรุงรสไว้เล็กๆ เพราะเราต้องตุ๋น ให้ซี่โครงหมูมันเปื่อยๆก่อนนะคะ แต่ยายเพชรใส่ตอนที่ว่ามันเดือดแล้วนะคะ ถึงจะเอาซี่โครงหมูใส่ลงไป มันจะได้ไม่คาวนะคะ และพวกเครื่องต้มยำก็ช่วยดับคาวด้วยในตัว ตุ๋นไปสักพักใหญ่ๆให้มันเปื่อยนะคะ แล้วค่อยปรุงรสค่ะ ตอนนี้ต้มเปื่อยได้ที่แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ชิมรสก่อนนะ เพราะมีคานอยอยู่ในนี้แล้วด้วย แล้วก็ซี่โครงหมูเมื่อกี้ก็หมักซีอิ๊วขาวกับ น้ำมันหอยไว้ด้วยแล้วนะคะ ค่อยๆชิมนะคะ ขาดเหลือค่อยเติมค่ะ ขั้นตอนปรุงรสมันก็ต้องรสจัดนะคะ เพราะว่ามันชื่อว่าต้มแซ่บ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ ตำรวมกับกระเทียม แซ่บแน่ เพราะไม่ใช่พริกจินดานะ พริกขี้หนูล้วนๆเลยค่ะ เขียวๆแดงๆนั่นคือพริกนะคะ น้ำตาลนี่แล้วแต่คนชอบค่ะ หวานมากหวานน้อย ยายเพชรชอบหวานน้อยๆนะคะ ทีนี้ก็ถึงตัวเด็ดค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันคือต้มแซ่บ มันจะต้องเผ็ดเปรี้ยว แล้วก็เค็มตามหลัง หวานตามหลัง สองตัวแรกต้องเผ็ดเปรี้ยวนะคะ มันถึงจะเรียกว่าต้มแซ่บ เคี่ยวไปค่ะ ชิมรสแล้วแซ่บจริงค่ะ รสจัดจ้านเลยแหละ ตอนนี้ก็ใส่อันสุดท้าย ผักชีฝรั่งค่ะ ชอบใส่ผักชีฝรั่งมากกว่าผักชีธรรมดานะคะ เพราะว่าเวลาต้มยำหรือต้มแซ่บแบบนี้มันจะหอม เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับข้าวอย่างที่สองวันนี้คืออกไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ หรือว่าอกไก่กระเทียมพริกไทยนั่นแหละ แต่ยายเพชรยังไม่ใส่กระเทียมพริกไทยนะ ใส่อกไก่ลงไปผัดน้ำมันก่อนค่ะ อกไก่นี่ก็หมักไว้นะคะ หมักซีอิ๊วกับน้ำมันหอยไว้ ไปผัดก่อนนะคะ ยายเพชรไม่ใส่ขั้นตอนนี้นะ กระเทียมพริกไทย ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ ผัดอกไก่ให้เซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำลงไป พอสมควรนะคะ เพื่อทำให้มันนุ่มนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ผัดจนแห้งงวดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมพริกไทยดำที่เราตำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวผัดให้เข้าเนื้อกันค่ะ ก่อนหน้านี้เราปรุงรสที่ต้องการแล้วนะคะ ถึงจะใส่กระเทียมพริกไทยดำลงไปผัด ตอนนี้หอมไปเจ็ดแปดบ้านแล้วค่ะ หอมมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นต้มแซ่บซี่โครงหมูอ่อนนะคะ จี๊ดจ๊าดเลยค่ะ เพราะว่าตำเอ่อพริกขี้หนูสวนลงไปนะคะ ไม่ใช่ตบนะ ตำเลยค่ะ แซ่บจริงๆ จี๊ดจ๊าด อันนี้เป็นเอ่ออกไก่กระเทียมกับพริกไทยดำค่ะ อันนี้ก็เผ็ดร้อนไม่น้อยนะคะ ก็ไปอีกแนวนึงค่ะ หอมมาก หอมทั้งสองอย่างค่ะ แต่หอมคนละแบบกัน น่ากินไหมคะ?